ใส่ตู้บริจาค
เออไม่ไม่
ใส่ตู้บริจาค
อ่าใส่ตู้บริจาค
พอเลย
บ่ใช่ นาเต็งบ่ดีบ่ดี
นี่นี่เดี๋ยวพวกเจ้าแล้วกัน พวกเจ้าไอ้ คนนี้ยศได้ยศไปผู้ใดให้จะยื่นหน้าเข้าไปเด้อ เออ
บ่ต้องให้ตรงนี้เด้อบ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นดอกเพิ่นไปสุขสบายแล้ว
เออผู้ใดให้จะยื่นหน้าเข้าไปน้ำตาไม่ย่อยใส่
มีแต่พวกเฮานี่ล่ะอยู่ตอนนี้ยากอยู่เนี่ย มีหยัง
ฮะ
เอาไงจังจังจังหยับก็ได้ดอก
อ๋อไม่ได้ยับหรอก
เล็กเอาออกไม่เจ้า
เล็กมันร้องอยู่
ไปประตูเอ้ยไปหาตู้หาแซงเจ้า
ไอ้ไม่ไฟตั้งหุ่นก็มีเด้อไม่ไฟตั้งหุ่นอ่ะ
น้ำหอมพี่บุญนะ
บังก็มี
เออคนได้ยศได้ยศไป
บังก็มีเด้อทั้งนั้นบังบังก็มีทั้ง
ดาขอบุญขอกุศลเจ้าไป
เอาเลยเอาเลย
เอาเร็วๆไงมาจาก
อ่าไปไปเลย หดนาพุ่นน่ะยับไปหดนา เอามาเอามานมนมเอามา นมนมเอามานี่ เอามาเออ ไอ้พอเอ้ยสัตว์หนามาให้รอๆเก่าเด้อ รวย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 เกิดสัตว์หนามาอย่าทุกข์จังสี่นะพอเด้อ เออ รวยรวยได้อพอ เออ คือรอเนี่ยประเทศนี้ ขนาด อันนี้ยังเออพูดอ่ะ จมูกโด่งคนแล้ว อืม
ไปไปครับ
สวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ละพ่อ เป็นเทวดาเด้อพ่อเด้อ
อยู่กับอีแม่ อย่าไปจมให้เล่าหลายล่ะเราสิไล่ลงมานรกเด้อ อยู่ทั้งสวรรค์เหรอจมปูดปูดเราสิไล่หนีเด้อ ถึงสวรรค์เหรอ
ตั้งนี่เลยครับตั้งตั้งตั้งนี่
ละเมืองมนุษย์มันเก็บมันปวดเมืองสวรรค์
ตัดตัดเสือกมัดตะสังออก เอามานี่ โอ้
คันได้ ตามที่ให้มาเด้อ
เอาเด้อไฟผูกแขน
คันได้ตามที่ให้มาบางหันเด้อให้ศูนย์
เอาเดี๋ยวเอาไป เอาไปแบ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งกับศูนย์เก้าสองเด้อ
ว่า
เออ
บักเขือใส่บักเขือบักเขือใส่ไปเนี่ย
สั่งวังพญานาคให้เลย
นะไอ้ทิศ
เดี๋ยวมันเอาไว้ใต้
วัดจันทรังสีเนี่ย
เอาออกมาไว้แล้วยังอยู่ใส่เลยเนี่ย
ให้ฟรีเลยคันออกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าสองให้วังหัน
เออ
บ่
เรียบร้อยแล้วพ่อ
ว่าสิให้ลูกถือรางวัลที่หนึ่งก็ให้เด้อบัดนี้ ให้ให้ได้ เอามือบัง
เป็นบังไปรถอ้าวบัดที่เนี่ยแล้วไป แล้วแล้วเพิ่นสิได้อันนี้ดันเข้าไป
ใช่แล้วเก็บก่อนเก็บก่อน
พลิกศพกันนี่
อืม อ่าผู้ใดบ่ทันอันนี้ มีน้ำบ่ล่ะไอ้อ้อม
ยศไป
ล้างหน้าด้วย
เออ
อืม
เจ็บแล้ว บ่แห้ง ทำไมพอเป็นพิธี
ชีวิตคนเรามันก็สิ้นสุดสิ้นสุดแค่นี้ไม่มีอะไรที่จะเอาไปด้วยได้
แต่แล้ววันที่หนึ่งก็ให้มาเด้อบัดนี้
อืม
ว่าที่ให้ด้วย
เออ
เอาไปมันเสือดมันบังไหม อ่า
วัดเราว่ะใจห้อนเนาะเสียวเสียออกไงว่ามันบังว่าออก
เออ
ฮะวัดทุกคนไป
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วลูกหลานเบิดแล้ว
ดึงเสียออกแล้ว
อ่ะดึงซอยเพิ่นดึงซอยเพิ่น
เบิ่งเดือพอเอ้ย
อืม หมอนทองหัวต้นเอามานี่มานี่กูถือไปให้เนี่ยอันนี้น่ะ หัวน่ะ บัก
เอามา
เอาข้าวเอาข้าวนี่ข้าวห้องข้างข้าง บักข้าวไปห้องข้างข้างห้องข้างข้างจะให้พริกเออ อืม น้ำมัน เทเลยเทเลย
อยู่สวรรค์เด้ออยู่สวรรค์ละ
อืม
สวรรค์ละ
ครับแบบนี้นะครับก็จะเทกันแบบนี้เลยนะ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรที่ อันนี้หรอกนะสุดท้ายก็ ไปอยู่บงเดียวกันเบิด เนาะ อยู่บงเดียวกันเบิดอยู่ธาตุ อยู่โกด สุดท้ายก็มา เมน อ่านี่ละ บ่มีเน่นกับกองฟอดแมันบ่ฟ้า อืมอ้าวน้ำมันเทเลยบ่
เดี๋ยวเอาเทน้ำออกจากไม้ไฟดู เทถิ่มเลย
เทเทถิ่มเทน้ำถิ่มเลยไอ้
ไม้ไฟมา
เอ๊ะ แล้วก็มาถิ่มเอาใส่นี่ได้บ่มาห้องนี่บ่
เออห้องนี่ ห้องสองขาง
อืมเอามาห้องนี้เอ๊ะเอ๊ะมาห้องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องกัน
ห้องกัน
เอาเลือกสอดเข้าไปมันบิดเลย
สอดทีละอัน
เออหน้าสอดหน้าสอด
เออ
เออข้างนี้น้ำเออไปยก เออยกขึ้นเลย
เอายกขึ้นอ่าสอด
สอดเข้าไปมันบิดล้างบิดล้างนี่ตำไอ้
อันนี้ก็คือว่า ยังมาหาพ่อใหญ่บ่ ฮะ มาหาพ่อนมบ่ได้มาหาพ่อใหญ่บ่
ไปให้มัน ยกเข้าไปเลย เออ นั่นนะ
น้ำหนาววันนี้ดองน้ำหนาวสิเป็นเด็กดี อืม
เอามารถเราบ่
เมื่อได้ถาดเป็นแม่นบ่พอ
แม่นั่น
อ่ะดันดันซอยเพิ่นนะดันซอยเพิ่นเร็วอย่าดันแห้งเด้อมันสิตึมเด้อเพิ่นน่ะ
ปลามาปลามา
ไปยัดเข้าไปเลยวะ ท้ายเลขไปท้ายเลขแล้วอ่าเข้าไปเลย
บ่ ศูนย์เก้า
สองเก้าสองเก้างวดนี้ หางไหนก็บ่พอ อืม
เอาหนึ่งเข้าไปน้ำเอา
โอ้หูอื้อ
ใกล้หมด
โอ้ ระวังระวังเด้อ ได้บ่พอเปิดเปิด เปิดออกไปดู โอ้ย น่ะยัดเข้าไปเลย โอ้ยเนาะ โอ้ สุดท้ายคนเฮากับซ้ำนี่เนาะ
เออ
โอ้ข้างข้างล่างนั้นเป็นโกนด้วยเนี่ยเห็นบ่ เห็นลมมันเข้ากันบ่
ล้มเข่ามานี่ตีขึ้นมา
อ๋อ
ไม่ได้รูดขึ้น
ผมก็บ่ใครได้ตอนบวชก็บ่ใครได้สนใจเด้อสวดแล้วก็แล้วนี้ ครับ กุฏินอน